โอ้โหเราเกือบตกลาวา อันตรายอันตราย ทำให้ Nether Fortress ที่ดูธรรมดาไปเลยนะฮะสำหรับผม ฮัลโหลสวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผม MosSaKaKunG TV นะฮะ วันนี้นะครับ ผมจะมาลุย Bastion นะครับที่ Nether กันนะครับวันนี้เราจะไปล้างแค้นกัน นะครับ ซึ่งวันนี้ที่ผมอัดเนี่ย คือต้องการที่จะล่า Bastion ให้เสร็จนะครับแล้วก็ ส่วนของวันต่อไปเนี่ยน้องไมค์จะมาล่ามังกรนะฮะ ก็คลิปนี้จะลงก่อนน้องไมค์มาลง น้องไมค์มาล่ามังกรนะครับ อาจจะเป็นการ spoil แต่ก็ ช่างมันเถอะนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปอย่างรวดเร็วเนอะเพราะว่าเราไม่รู้ว่า Bastion มันใหญ่แค่ไหน แต่ผมได้ดูไว้แล้วว่ามันมี Bastion ที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะ มันเป็น Bastion ที่จมลงดินไง จริงเนี่ย arrow นี่มัน ทิ้งไปได้แล้วก็ได้นะเนี่ยไม่ได้ใช้เลยเนี่ย stone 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 อะไรที่เป็น stone ทิ้งหมดนะฮะ ขอทิ้งแล้วกันเพราะว่าไม่น่าใช้แล้ว เราไปใช้ทรัพยากรที่เป็นเหล็กหรือเป็น เหล็กเป็นไอ้นี่เอานะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่า ฟาร์มวัวผมได้ย้ายแล้วเนาะ ฟาร์มวัวฟาร์มแกะผมย้ายไปอยู่ตรงนี้ละ ให้มันห่างไกลเสียงจะได้ไม่ดังนะฮะ จริงๆผมก็ลงData Pack ที่ว่า ใส่ Name Tag ให้มัน ไม่มีเสียงได้นะครับแต่ก็ช่างมัน เอาไว้ก่อนนะฮะ งานนี้เราต้องใช้โล่นะครับงานที่แล้วโล่ไม่ได้ใช้ก็ เรียบร้อยเลยนะฮะเดี๋ยว Bastion ที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ถ้าน้องไมค์มีเวลาว่างที่จะมาเล่นด้วยกันก็คงต้องมาลุย Bastion ที่นู่นนะครับ แต่เราจะไป Bastion นี่นะครับ ผมว่ามันดังดัง โอเค sound ไอ้นี่มันดังไปหน่อยนะ sound background แต่ก็ไม่เป็นไร อ๋อ มาจาก ambient นะ สภาพ โอเค ไป เราไปที่ที่เราได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อย ได้ทำทางไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ท่านผู้ชมครับ ผมเดินมาเกือบครึ่งทางแล้ว ผมเพิ่งมานึกถึงว่าเราต้องมีชุดเกราะเพชร ชุดเกราะทองอย่างน้อยสักหนึ่งจุดนะ ผมก็ลืมเลย ผมต้องกลับไปเอานะครับ เพราะมันสำคัญมาก ไอ้นี้ผม test resource pack เนาะ ผมต้องกลับไปเอาเพราะว่ามันสำคัญมากนะ ถ้าไม่มีนี่ค่อนข้างแย่ โอเค เรามาถึงแล้ว Bastion นี้นะครับ อุ๊เราลงแบบ hardcore อีกแล้ว โอเค เราค่อยๆนะฮะ ผมไม่รู้ว่าทางเข้ามันอยู่ไหนเนาะ แต่ผมคิดว่า ผมกะจะเจาะลงไปเลยเนาะ ไม่รู้ว่าเราจะต้องเจาะลงไปลึกขนาดไหนนะ โอเค เราเจอละก็ระวังอันตรายด้วยนะ มันค่อนข้าง โอ้ย ใหญ่ว่ะ ใหญ่มาก เป็นตัวเฝ้ากล่องนะฮะ อันนั้น มาแล้ว มากันเป็นเบือเลยทำไมมันจะทำทางให้มันดีกว่านี้ไม่ได้หรือไงฮะ สงสัยเหมือนกันไหม <laughs> ว่าทำไม Bastion เนี่ยไม่ทำให้มันดีๆนะ แต่ก็ถ้าทำดีมันก็น่าจะไม่ยากอะเนาะ โอ้อันนี้ทะลุไปอีกด้านหนึ่งเนาะ ผมขอไม่เข้าไปยุ่งก่อน ผมเหมือนจะจำได้ว่าเหมือนจะมี spawn ghast อยู่ด้านล่างด้วยนะ ผมไม่แน่ใจนะอันนี้ ผมไม่รู้ว่าผมจะลงไปยังไงดีให้มันปลอดภัยที่สุด เพราะมันสเปซสปะเกินไปอะที่ผมจะ อ๋อ ครั้งนี้ผมจะเงียบๆหน่อยเนาะเพราะว่า ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> มันง่วงมากนะฮะแล้วก็ ใช้สมาธิด้วยในการล่ามันนะ เพราะว่ามันมีสองด้านเลยอะที่เราจะต้องไปล่า นะฮะท็อตตอนนี้ไม่น่าพอ ผมลืมเอาแอปเปิลทองมาด้วยแหละปัญหาเลย ค่อนข้างแย่นะครับ แต่ก็ไม่แย่ขนาดนั้นเนาะ โอ้เจอกล่อง โหยน่ากลัวอันตรายมากฮะ ว้าว โซสปีดเหมือนจะไม่ค่อยได้ใช้นะ ผมขุดกล่องออกก่อน ได้กล่องเฉยเลย อุ๊ยโหอยู่ข้างล่างนี้เอง โอเคข้างล่างเป็นทรัพย์สมบัตินะฮะเป็นสมบัติทอง ไอ้ตรงนี้ ไม่มีอะไรนะฮะ อ๋อเจอแล้วเราเจอแล้วนะฮะ โอ้โหเราเกือบตกลาวา อันตรายอันตราย ทำให้ Nether Fortress ที่ดูธรรมดาไปเลยนะฮะสำหรับผม สิ่งที่ยากที่สุดนี่ก็คือน่าจะอันนี้แหละ นะฮะ ต้องดูให้รอบๆเนาะ ยังมีตัวเฝ้าอีกเยอะแยะมากมายเลย ยิงแล้วต้องดูด้านข้างด้วยนะเดี๋ยวมันพามาด้านข้างแบบวันนั้นอีก เดี๋ยวจะยุ่ง ผมว่าผมก็คงกระโดดลงไปได้แล้วล่ะ ควรไหม ควรไหมนะ ไม่แน่ใจอะท่านผู้ชม ยังมีอีกด้านหนึ่งที่เราจะต้องไปค้นหาด้วยนะ ค่อนข้างกว้างเลย อ๋อเฝ้ากล่องอยู่นั่นเองนะฮะ ใช่สปาวจริงๆด้วย โอเคมีแผ่นเสียงด้วยนะ เดี๋ยวเราไปทำลายสปอนก่อน เพราะเราไม่ต้องการนะ สปอนเหมือนจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้วยเนาะ ผมจะทะลุไปยังไงดี ทะลุไปอย่างนี้เลยเนาะ โอเคหวังว่าไม่มี Hoglin โอเคไม่มีนะฮะ แล้วก็ spawn โอเคเรามาเกาะกลางได้แล้วนะ มาได้ไงในตัวใหญ่เนี่ย โอเคเราดูทรัพย์สมบัติในกล่อง ค่อนข้างเยอะ crossbow นี่ไม่ได้อยากได้นะฮะ Netherite Scrap คืออะไรอะ Resource Pack ตอนนี้อาจจะดูงงๆเนาะแล้วก็มี Netherite Ingot ด้วย นะฮะเราต้องใช้แน่นอน แล้วก็ ดาบนี่ผมไม่แน่ใจเอาไปทำอะไรได้อะ หุยรำคาญมากเลยเสียงจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บเนี่ย Iron Nugget เหรอทิ้งแล้วกัน Music Disc Pigstep ได้แล้ว Music Disc ที่ผมอยากได้เนาะ โอเค ผมไม่รู้จะเอาอะไรเก็บดีละ Blackstone เอาเก็บไปแล้วกัน Crying Obsidian ผมชอบอันนี้เก็บต้องเก็บไว้ แล้วก็ Diamond Legging นะฮะ ผมอยากเอาไปอะอยากเอาไปมากเลย แต่ว่า ผมไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปแล้วทองผม ขอเสียสละไม่เอาไปแล้วกันเพราะว่าที่บ้านค่อนข้างเยอะมากนะครับเพราะว่าได้จาก Nether นี่แหละ อุ๊ยอีห่า เราก็ใช้ทรัพย์สมบัติ เสียงอะไรอะ หวังว่าจะไม่ใช่กับดักนะ ถ้ากับดักนี้ผมซวย โอเค ด้านนี้เสร็จแล้วนะฮะท่านผู้ชม เหลืออีกฝั่งหนึ่งที่ว่าเราต้องไปดูแต่ว่ามันอยู่ไหน <laughs> ปัญหาคือมันอยู่ไหน แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปทางไหนดี ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะขอขุดเลยแล้วกัน อ่ะผมเจอแล้วฮะ อยู่ทางนู้น ลาวาลาวา โอ้ ผมนึกว่านิดเดียว ท่านผู้ชมไม่ใช่ฮะมันใหญ่กว่าที่คิดเยอะมาก แล้ว ตรงนี้เหมือนจะสภาพสมบูรณ์ โอ้ ซอมบี้พิกลินเขาเรียกว่าอะไรนะ ผม เรียกชื่อมันไม่ถูกอ่ะ ชิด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  อะไรพังอ่ะ เมื่อกี้ผมกางโล่แล้วโล่ไม่ขึ้นอ่ะท่านผู้ชม คืออะไรอ่ะ โอ้ยเกือบตายอีกรอบนะ บอกแล้วมันโหดมากอ่ะมันมาลุมอย่างเงี้ยค่อนข้างโหดอ่ะ แล้วเสียงอะไรมันเพลงก็ไม่รู้อ่ะ เจอทองพอดีเลย ที่จริงทอง ไปแล้วเสียง ที่จริงทองไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะสำหรับผมอะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเอาไปเพื่ออะไรเนาะ เพราะว่าผมก็มีเยอะอยู่แล้ว อ๋อมันมาสมทบจากข้างล่างนี่เอง ผมบอกแล้วผมลืมอะไรไม่ลืมผมลืมเอาแอปเปิลทองมานี่แหละฮะ Iron Sword เอามาทำไมเนี่ย โอเค ผมลืมเอาแอปเปิลทองมา ค่อนข้างแย่นิดนึงนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมใส่ชุดเกราะนี้เลยแล้วกัน เพราะว่ามันดูเหมือนมันไม่นี่แหละ โอเคผมใส่นี่มาก่อน Diamond Shovel อ่ะ เดี๋ยวผมขอสำรวจให้หมดก่อนแล้วกันเนาะ อันตราย เรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวผมขึ้นไปเอาของก่อนเลย อุ้ย อะไรเนี่ย <laughs> ค่อนข้างที่ ชุลหุก มุกมุ่นนะฮะ Golden Boat นะฮะ เอามาเลย เอามาทำไม <laughs> ถามก่อน เอามาทำไม นะฮะ โอเค เอาทิ้ง Nether Quartz แล้วกัน นะ ผมเสียดายถ่านอะ แล้วก็เนื้อหมู แล้วก็ โอเค วนนะฮะ ไม่น่ามีอะไรแล้วฮะ ในที่แห่งนี้ ผมไม่รู้ว่า Netherite เนี่ย ทำยังไง นะ ทำชุดเกราะไอ้พวก Netherite นี่ยังไงนะ เดี๋ยวผมขอไปหาข้อมูลก่อน หรือใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ เราได้อะไรมาเยอะพอสมควรเนาะ แล้วก็ถ้าเราจะเดินกลับเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะ เฮ้ๆ โอเค ถึงบ้านนะครับ บล็อกนี้นะครับ ผมโคตรชอบ เลยไหม เฮ้ย มันก็สวยดีว่ะ ใช้ฟอร์จูนขุดก็ได้เป็นก้อนเนาะ ก้อนทองมานะ เนี่ยผมได้ทองมาเยอะมาก ผมก็เลยไม่ค่อยสนใจเรื่องทองเท่าไหร่ นะฮะ เพราะว่า ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเยอะแยะขนาดนี้ นะครับ ผมได้มาจาก Nether นี่แหละ ขุดไอ้บล็อกที่ว่าเป็น อะไรสักอย่างอะ block of iron นะ block of gold อะไรสักอย่างอะ ผมไปเก็บมาแล้วก็ได้มาค่อนข้างเยอะ แล้วก็เอามา craft เป็น iron ingot เอ้ย เป็น gold ingot เนี่ย โอ้โห ได้มาทั้งกล่องแล้วนะ เดี๋ยวผมอาจจะต้องแบบว่า enchant ชุดเกราะเพิ่มด้วยนะ ของไอเนี้ย ของทองอ่ะ มันจะได้โหดๆหน่อยนะฮะ โอเค เก็บของก่อน เนี่ย บ้านอโลน บ้านน้องไม้ก็ยังอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูอะไรอัปเดตหน่อย มีอะไรอัปเดตไหม ก็ ไม่มีนะครับ จากที่ Nether เนี่ยผมทางเดิน แต่ ผมทำทางเดินให้มันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ทำทางไป stronghold แล้วนะครับ ทาง Nether นะครับทำทางไป stronghold แล้ว แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วก็ย้ายฟาร์มวัวฟาร์มแกะตรงนี้ไปแล้วนะฮะ ผมเอาออกก่อน ย้ายแล้วนะครับ เพื่อให้มันไม่เสียงดังเกินไปนะครับ แล้วมันก็ไม่กระจุกกันตรงนี้จนเกินไปนะ เพราะว่าใช้รั้วกั้นแล้วก็ค่อนข้างที่จะแออัด มันแออัดมากนะฮะ อาจจะทำให้ วัวอาจจะตายได้นะ เนี่ยค่อนข้างเยอะ โอ้โห ก็เดี๋ยวตรงนี้มาทำเป็นฟาร์มเลเวลแล้วกันเนาะ แล้วก็ฟาร์มหนังวัวอะไรเงี้ย แต่ผมก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้แล้ว เพราะว่ามี Data Pack แต่ก็ไม่น่าใช้แล้ว เพราะหนังวัวไม่ได้ใช้แล้วไม่ใช่ ไม่ได้ใช้อะไรแล้วนะฮะ ก็โอเคสำหรับนี้ พอก่อนเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ นะครับ คลิปนี้เป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้ คอมเมนต์ติชมกันได้นะฮะว่าเป็นยังไง โอเค ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย